พร่องไปก็ต้องมีการแก้ไข ถ้าหากว่ามันมีภาวะที่บกพร่องทางระดับสมดุลของฮอร์โมนบางอย่างบางชนิดอย่างเงี้ยนะก็ต้องแก้ไขตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็ควบคู่กับจริงๆแล้วหลักสำคัญก็คือที่ทำให้ลดน้ำหนักได้จริงก็คือการไปฝึกร่างกายใหม่ให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับไม่ดื้ออินซูลิน
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่างการเปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนวิธีรับประทาน แล้วก็เปลี่ยนชนิดที่อาหารที่ใช้รับประทาน
ค่ะ
แต่จะไม่มีการอดนะฮะงานนี้งานนี้ไม่อด
ค่ะ
แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย แล้วก็มีการเรียกว่าช่วยเหลืออย่างเช่น ถ้าเราจำเป็นต้องทานหวานคือบางทีคนก็อยากกินหวานอยู่เนี่ยก็ต้องมีตัวช่วย
อะไรบ้างคะ
ตัวช่วยเหล่านี้ก็จะเป็น
น้ำตาลเทียมได้ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะคือตัวช่วยเหล่านี้เป็นภาวะที่เรียกว่าเมื่อเราทานหวานเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะอินซูลินจะขึ้นสูงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องพยายามไปควบคุมไม่ให้อินซูลินขึ้น
ค่ะ
เพราะถ้าอินซูลินขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยอินซูลินเขาลงช้ากว่าน้ำตาลครับพอน้ำตาลขึ้นใช่ไหมอินซูลินก็ขึ้นไปแล้วก็ลงช้า พอลงช้าเนี่ยเราไปทานของหวานอีกก็ขึ้นอีกอินซูลินที่สูงลอยเนี่ยหน้าที่ของอินซูลินคือจับน้ำตาลเข้าเซลล์ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ถ้ามีส่วนเกินเปลี่ยนเป็นไขมันเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีทางลดนะฮะไม่มีทางลดอ้วน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางเดียวก็คือว่าต้องไปปรับแก้ตรงนี้ถ้าตรงไหนจะต้องทานน้ำตาลก็จะมีตัวช่วย ซึ่งอาจจะเป็นเช่นตัวจับน้ำตาลนะฮะตัวเร่งการเผาผลาญแล้วก็ตัวที่ช่วยให้อินซูลินทำงานได้ดี
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มของแร่ธาตุนะครับ อย่างเช่นโครเมียมเป็นต้นนะฮะหรือว่าสารสารจากพืชสกัดต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเขาก็เอามาใช้ในกลุ่มของ bariatric medicine นี่นะครับคือส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องการใช้พืชใช้แร่ธาตุในการรักษา
ค่ะ เป็นการลดน้ำหนัก
ครับ
ลดความอ้วนอย่างเรียกว่าระยะยาวด้วย
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยไม่มีการใช้ยานะคะคุณหมอ
ครับ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้ยายกเว้นเราพบว่ามีปัญหาเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินแล้วใกล้จะเป็นเบาหวานแล้วฮะจะต้องมีการใช้บางทีต้องใช้ยาบางอย่างเพื่อทำให้อินซูลินทำงานดีขึ้น
ค่ะ ค่ะนะคะนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เป็นโรคเบาหวานด้วยความอ้วนน้ำหนักที่เกินมานะคะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าวิธีการลดก็ต้องดูวิธีวิธีไหนถูกต้องเหมาะสมกับร่างกายเราด้วยนะคะ
ครับ
วิธีหลายวิธีในปัจจุบันนี้เห็นผลเร็วแต่ว่าไม่ปลอดภัยก็ต้องควรที่จะละเว้นนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอฉัตรชัยศรีบัณฑิตค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เห็นไหมคะว่าโรคอ้วนนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะคะเพียงแค่หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ปฏิบัติตามที่คุณหมอเขาแนะนำแค่นี้เราก็ห่างไกลจากโรคนี้แล้วละค่ะข่าวประชาสัมพันธ์จากมูลนิธิหิรัญทรัพย์เพื่อสังคม รายการ oh ho health ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการเพื่อรักษาดวงตา คืนแสงสว่างและการมองเห็นให้กับผู้ป่วย เยาวชนผู้ด้อยโอกาส สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่มูลนิธิหิรัญทรัพย์เพื่อสังคม ตามเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แหละค่ะ ส่วนในช่วงเกร็ดความรู้เพื่อสุขภาพวันนี้ค่ะ คุณหมอวิทย์สมบัติวรพัฒน์นั้นมีวิธีการดูแลและป้องกันโรคเบาหวานมาฝากกันค่ะ
ครับสวัสดีครับเราจะมาพูดกันต่อถึงเรื่องเกี่ยวกับการดูแลนะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับการในการป้องกันและควบคุมนะฮะ คือเราต้องทราบก่อนว่าระดับน้ำตาลที่พอเหมาะ สำหรับคนไข้เบาหวานนะฮะที่เป็นแล้วนะครับเราจะดูแลเนี่ยในระดับที่พอเหมาะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา น้ำตาลต่ำจนเกินไปก็คือระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับเพราะถ้าต่ำจนเกินไปแล้วเนี่ยนะโอกาสเกิดน้ำตาลต่ำนะและเป็นอันตรายเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับทีนี้จะทำยังไง ให้เราดูแลระดับน้ำตาลให้อยู่ในระดับที่เราต้องการนี้นะครับก็เริ่มจากหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารนะครับ ก็เราพูดถึงอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก่อนนะครับก็ได้แก่อาหารที่มีรสหวานมีน้ำตาลมากนะครับของหวานน้ำผึ้งขนมหวานเหล่านี้เป็นต้นนะครับ รวมทั้งควรจะหลีกเลี่ยงอาหารประเภทเครื่องในสัตว์นี้อาหารที่ควรรับทานก็คืออาหารประเภทผักผลไม้นะอันนี้ควรจะทานให้มากนะฮะโดยเฉพาะที่เป็นใบแล้วก็เป็นเป็นถั่วเป็นธัญพืชแล้วก็สำหรับอาหารที่ ทานได้นะฮะคือผลไม้เนี่ยเราทานอาหารผลไม้ที่มีรสไม่หวานนักนะฮะอย่างเช่นส้มมังคุดฝรั่งสับปะรดแบบนี้ได้วันหนึ่งหกมื้อหนึ่งก็ได้หกถึงแปดคำอย่างนี้ได้ครับพอหลังจากเราดูแลเรื่องอาหารแล้วต่อไปก็คือเรื่องของการออกกำลังอันนี้เป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้นะครับนอกจากอาหารนอกจากการออกกำลังแล้วก็คือเรื่องของยา ถ้า เราไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในระดับที่พอเหมาะ ด้วยอาหารและ การออกกำลังแล้ว ก็ถึงขั้นตอนที่การต้องใช้ยา ยาก็จะเริ่มนะจากการใช้ยาที่มีฤทธิ์ไม่แรงนัก แล้วก็มีฤทธิ์อยู่สั้นคือหมดฤทธิ์เร็วเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาน้ำตาลต่ำจนเกินไปนะครับ แล้วก็อาจจะต้องค่อยๆปรับยาให้เหมาะกับสภาวะในแต่ละคนนะฮะแล้วก็เลือกใช้ยาที่พอเหมาะนะครับแต่เมื่อเราใช้ยาเนี่ยอย่าลืมว่าอาหารและการออกกำลังต้องควบคู่ไปด้วยเสมอนะครับ
เท่าที่ทราบกันค่ะว่าโรคเบาหวานนั้นยังไม่มีวิธีการรักษาให้หายขาดได้นะคะ แต่ก็มีข้อปฏิบัติง่ายๆค่ะ ที่คุณหมอวิทย์เขาแนะนำก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานนั้น สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขได้ค่ะ ส่วนในช่วงข่าวประชาสัมพันธ์วันนี้ค่ะ คุณนี้พิสมัยและคุณบอลนั้นก็มีโปรแกรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ ช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ สนับสนุนโดย Absolute Health Medical Center
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะบอล
สวัสดีค่ะมีเจอกันอีกแล้วสำหรับในส่วนของวันนี้นะคะสำหรับท่านใดเนี่ยที่ชอบทานหวานเนี่ยอันตรายมากๆเลย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีรู้ไหมคะว่ามีประชาชนเนี่ยป่วยเป็นโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นเกือบทุกวันเลย
โอ้โหแล้วน้องบอลจะมีวิธีป้องกันรักษายังไงล่ะส่วนนี้ก็จะบอกวิธีให้การป้องกันรักษาโรคเบาหวานได้คือต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินให้มากเถอะ
ค่ะ เรียกว่าอย่าตามใจปาก
อย่าตามใจปากอย่ากินอาหารที่มีรสหวานมากเกินไปนะคะและที่สำคัญต้องตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปีทางที่ดีควรแต่ทุกสามเดือน
ใช่
เจาะเลือดมาดูซิว่าน้ำตาลเราขึ้นไหมไตรกลีเซอไรด์เราขึ้นไหม
สำหรับโรคเบาหวานไม่ต้องกลัวเลยนะคะกับโรคนี้เพราะว่าที่ศูนย์การแพทย์ของเราก็มีวิธีการรักษาด้วยการแพทย์ผสมผสานมีรู้ไหมคะว่ารักษายังไง
อ๋อ ยังไงละบอกสิ อ่าบอกท่านผู้ชมด้วย
<laughs> ก็เอาแอบแอบถามมีนิดนึงว่ารู้ไหมคะไม่รู้ใช่ไหม
อ่าไม่รู้ค่ะไม่
อืมเดี๋ยวบอลบอกให้
อ่ะมาบอกเลย
เป็นการรักษาโรคที่ต้นเหตุค่ะมี
ค่ะ
นะคะเรียกว่าอย่างถ้าคนป่วยเป็นโรคเบาหวานนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องการผลิตอินซูลินใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
จากตับอ่อนเนี้ยถ้าป่วยแล้วตับอ่อนอาจจะผลิตอินซูลินฮอร์โมนไม่ไม่ได้ไม่มากหรือว่าได้น้อยนะคะตรงนี้เราก็จะไปแก้ที่ต้นเหตุก็คือที่ตับอ่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยการใช้วิธีการรักษาแบบเซลล์ซ่อมเซลล์แล้วก็ใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะคะที่จะไปเข้าไปช่วยบำรุงตับด้วยค่ะ
ค่ะ เรียกว่าการทำคีเลชั่นใช่ไหมคะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ การทำคีเลชั่นเนี่ยเพื่อรักษาและป้องกันหลอดเลือดให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะและที่สำคัญช่วยทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยลดลงด้วยใช่ไหมคะเราต้องระวังมากเลยเรื่องเรื่องเบาหวานเนี่ย
ใช่
นะคะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะเกี่ยวกับรายละเอียดโปรแกรมการรักษาโรคเบาหวานนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด แปด นะคะหรือว่าที่สายด่วนของเราค่ะมีที่เบอร์เดิมเลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง สามค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่าเสียดายจริงๆค่ะวันนี้เวลาของรายการโอ้โหเฮลสุขภาพดีคุณกำหนดได้นั้นหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น สอง แห่งนี้แหละค่ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ